อ่ะ step แรกไป ไม่ต้องลุ้นเลย อย่าทองสีได้ไหมขอร้อง เปิดมาก็ไม่ค่อยดีแหละ นะสอง ผีเสื้อ แม่ง อุ้ย ปฏิเสธอยู่เอาวะ
支度は整いましたか？
เฮ้ย
さあ、皆が待っていますよ。
อุโนะนะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ได้
この世界のすべてに
ตกใจโทชิโร่
平和の祈りを捧げ。
หรอไม่ใช่ดิเฮานิเบลจำเสียงผิด แต่ปฏิเสธออกสองว่ะ
故に。
หน้าตู้หนึ่งล่อซื้อปะเนี่ย เลิกเลยได้ปะ ได้อุโนะนะแล้วเลิก เลยได้ไหม อ่ะสามก็ได้ไป ออกเนมมาให้จบๆเลยได้ปะดวงดีให้สุดๆหน่อย แมงผีเสื้อไม่ค่อยเท่าไหร่ ห้าก็ห้าไป โอ้โห
あまり強い。
สงสัยการันตีแม่งไม่ได้ไข่หน้าตู้แน่ๆดูทรงและ
見て見て、すごいでしょう。
มิเตมิเต ยังดีนะว่าออกอีโนะ
故に。
ตัวเดียว จริงๆสินะ
いやー、たまに浴びる夏の日差しは気持ちいいな。
ทำไมต้องเป็น อุคิทาเกะด้วยวะเบียร์ก็ไม่ ที่มาคู่กันเบียร์ยังไม่มีเลยแม่งมีแต่อุคิทาเกะ เดี๋ยวไปดูดิ คือออกอีโนะมันก็ไม่แย่หรอกมั้ง อุคิทาเกะ ขาดทุนสรุป5 สเต็ป2ตัวหน้าตู้รอบนี้ไม่มา3ก็ไม่ต่างจาก2ใช่ไม่ต่างก็เหมือนเก็บไปเผื่อใน อนาคตมันจะออกมาอีก ฮารีเบล ตู้ฟรีโรเบิร์ตไม่น่า เรากลัวฮิซึกายะจะมาหามากกว่าตอนเนี้ย ฮารีเบลอยู่ไหนวะ คำพูดนี้ไงช่วงนี้ดวงเป็นไง ก็ดี สำหรับเราก็ดีนะ อย่างน้อยก็ได้หน้าตู้ คือถ้าหยุดกดมันก็จะดีมากไง แต่พอกดต่อก็ดีกลางๆ เอาคำว่ามากออก อ่ะ แถมด้วยการกดตู้พันปี คิดว่าใครมาดีกว่า ขอเสียงที่ไม่ค่อยคุ้น
貴様を倒し、黒崎一護を倒して私は行く。陛下のもとへ。
ใครวะ เฮ้ย โคตรเฮ้ยยังเวอร์ เฮ้ย เวอร์จัดได้โบนัสครบเฉย โอ้โห คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว